วันนี้นะ หัวแคน FK กับรองแคนนะฮะ ก็จะมาแต่งงานกันนะฮะ ก็แต่งงานเลยดีกว่า ไม่พูดทำเพลงอะไรนะฮะ ได้อย่างวะ มึงแต่งกันได้เนี่ย กูอ่านเฟลมาหลายรอบแล้วนะ โอ
รออ้ยู่ เรียบร้อย
สุดยอดมากโอ้
สุดยอดมากโอ้
โห เย็ดเค วันนี้ <laughs> ภูมิใจมากเลยนะ ก็ได้แต่งงานกัน
เล่นด้วยกันโว้ย
เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปเกียนมัมมี่ดีกว่าป่ะ
เดี๋ยวเราไปเกมมามี่ดีกว่า
ไป เดี๋ยวหาห้องมัมมี่ก่อน แต่งงานกันแล้วภูมิใจจุงเบอร์เดี๋ยว ปืนไหนเล่นมัมมี่ดีวะนี่แหละ ปืนซุปเปอร์เกียนหัวเกียนเลยทีเดียว มัมมี่ เจอแล้วเว้ยเจอแล้วเว้ย มาเลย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  come on come on come on คู่สามีภรรยาไปไหนแล้ว <laughs> เอ้ามึงออกทำไมวะ เอ้ยมึงออกทำไมชู เข้ามาดิ ไอ้ชูเข้ามาเอามึงออกกันทำไมเนี่ย
เดี๋ยวกูตามไปแป๊บไอ้สัส
สาลิตมาดิ มึงทำอะไรวะเนี่ย เข้ามาดิเข้ามากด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  เดี๋ยววันนี้ อัดยาวๆหน่อยนะ ไหนก็ได้อัดละกว่าจะอัดกันได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห ตำนานเลยทีเดียวนะครับ โอ้โหมัมมี่มีที่ติดหลังด้วยเยสเค อะไรเนี่ยผมโหดพออยู่ โหดเลย จริงดิ <laughs> โอเคนะ <coughs> อยากจ้าเหรอ <laughs>
ลุงเนี่ยครับเอาไว้นี่ กลัวว่าผมสูงไป
<laughs> ยิงยิงยิงอ่ะจ้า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  จ้าจ้าจ้ามึงเปิดไมค์คุยก็ได้ทู
หา
มันต้องเงียบมันได้มีร้องรำทำเพลง เดี๋ยว
อะไรมึง
กูถามแป๊บแล้วกูจะเข้ามาทำไมวะเนี่ย มึงดูเวลาดิ <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวผมก่อนไปหาห้องก่อนเอ้ย ไปหาห้องก่อนดีกว่า โอเคครับหลังจากที่ เมื่อกี้เราโอ้แหลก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 เมื่อกี้หลังจากที่เราตัดคลิปมา เอาปืนเกรียนหัวควยมาเล่น ปืนอะไร ก็ปืนคู่ไงปืนที่มันถือคู่คู่อ่ะอันนี้โหมดมันมีคลาสสิกหรือเปล่าครับ
คลาสสิกครับ
พอดีเลยเข้าที่เข้าทางกันเลยคลาสสิกเนี่ย โอ้โหมา โอ้นี่
แค่ขวานก็ฆ่าได้แล
แหลก้ว่ะมาไม่แหลกละ
ว
อยู่ไหนเพื่อน
จุดบี
ตรงไหนวะ โอ้ดีอู้
อ๋อ
ใครเป็นใครเป็นโอ้โห
ไม่ใช่มึงและกู
ไม่ใช่มึงนะกูแล้วก็ตายไวมากโอ้โห เรียบร้อยนะข้าเป็นใครกันแน่นะ เฮ้ยรอกูด้วยสิสัตว์
โปรมี บิลิฟคงบอกว่าโปรนะคะ
โปเหรอครับ บิลิฟคงเมียของคุณบอกว่าโปนะ โปจริงเหรอไหน
ใครโปรครับ
ไอ้ ศาสตร์เอ้ยใครโปไอ้สัตว์
SAT อ่านว่าศาสตร์
ไอ้ก็ศาสตร์ไง แป๊บนะ มันมีอะไรมันนิ่งหน้าในท็อปไปรู้แป๊บนึง ออกไปหน้าในท็อป มากันต่อ
แล้วมันตาย
เข้าไปเต็มหัวเบยใครวะดู ไหนกูไม่เห็นโปรสักคนเนี่ย โปรโหลดไง ไม่ดูบอกที กูจะไปรู้กับพวกมึงอ่ะกูไม่ได้ใช้ โปร ไปดูไก่ดีกว่า ไหน ตามล่าไก่โปรก่อน ไหนว่าไก่โป นี่เหรอโปรมึงอ่ะโอ้โหสุดยอดโปรมากคนไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยไอ้สัตว์โอ้ โหโจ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  จะไฟอ่ะมึงจะไฟอ่ะปืนก่อนสัตว์ปืนกูเกรียนนะเว้ยปืนหัวเกรียนทะลุโลกอ่ะเข้าใจปะ
ไม่รู้สินะ
ไม่รู้สินะเดี๋ยวมึงเจอเพื่อนเกรียนยิ่งกว่านี้เว้ย เนี่ยปืนหัวเกรียนทะลุโลกอ่ะรู้จักปะ ไหนมัมมี่ หัวเกรียนทะลุโลก หัวเกรียนทะลุโลกไงเข้าใจปะ หัวเกรียนทะลุโลกอ่ะหัวเกรียนทะลุโลกอ่ะหัวเกรียนทะลุโลกอ่ะ หัวเกรียนทะลุโลกกับปืนเนี้ยหัวเกรียนทะลุโลกอ่ะ อโดทำอะไรไม่ได้ จะหลัวมาก จะหลัวไปมั้ง เอาลูกหมด มาดิตบเลยตบเลยเอ้ยเย่เย่เย่เฮ้ยไอสัตว์ยิงหัวว่าโอ้อะไรมึงเดี๋ยวมึงเจอปืนเกรียนกูเหี้ย ปืนเกรียนด้วยมันติดดิชั่น
ล้าง
โอ้โคตรเครียดเลยอ่ะมึงหัวล้อมาหัวดงหัวแล้ว ทำไมเลือดกูตั้งหมื่นเท่าไหร่เนี่ย
ตายซะมึง
ใครโปวะ
ตัวหนึ่งอยู่ในห้องว่ะ ตรงนู้นอ่ะ
ไอ เด็กสั่งครับมั้งโปอ่ะ
จริงเหรอ
ก็ไม่รู้สินะ เห็นบอกว่าตัวหนึ่งอยู่ในห้อง
โปไรโปมองเหรอ
รู้สิเมื่อกี้หัวแหกไม่ใช่ เดี๋ยว ผีทางอ่ะอ๋อผีทางโป
ผีพางผีทาง
เอส
โอเคเดี๋ยวก็จะแบนผีทาง
เดี๋ยวรอ
<laughs> ไม่รู้เรายังไม่มีหลักฐานไงเข้าใจว่า
ใช่ใช่
ตากล้องยังไม่ได้ถ่ายเลย กูจะเอาปืนซ้ำมาทำไมวะเนี่ย
หอหอ
หอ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  มาคลิปนี้ยาวๆหน่อยเถอะ จะได้อัดมานาน คลิปที่แล้วก็ลืมเปิดไมค์เข้าใจป่ะ
ขึ้นโว้ย
เงียนโว้ยใครเป็นว่าเงียนโว้ย เงียนโว้ยเงียนโว้ย
เอ้ยอยู่เปล่า
เอ้ยมึงเอามีดมาให้กูโอ้ยแหลกแหลกแหลกเอ้ยไปเริ่มตกโอ้โห
เอียงเอียง
frame rate ตกอย่างยิ่งนะ เมื่อกี้เนี่ยคือการอาการ frame rate เอามีดมาโอ้ frame rate ตก มากูแหลกปะหนึ่งเอือ เอือเหลือสองเอือสามสี่เอือห้าเอือกระตุกเอือเอือเอือ โอ้สุดยอด
เพื่อนปอนายใกล้ตายหรือยัง
ยังโอ้โหกลัวจะหายกระตุกเอาบอกเอามีดมาเห็นป่ะมันอาถรรพ์น่ะ
ข้างบนก็ขึ้นไปเอาเลย
วะ
อุ้ยแหลกแหลกอู้ แหลกจนหล่นน่ะเมื่อกี้ frame rate ตกอ่ะโอ้สุดยอดมากกูไปละ
มาแล้วมันมาแล้ว
มาก็หนีสิครับจะให้อยู่
ทำไมครับอยู่สิครับ
อยู่เป็นเพื่อน
มึงก็มาอยู่เป็นเพื่อนกูส
แอนกา
ิ
โอ้ไอช็อตนี้โปรเยอะนะใครโปรวะสรุปว่าใครโปรเนี่ย เฮ้ย
มีแล้วกูมี
ออบอลลี่บริกันไฟ ไปแล้ว โอ้โห
อะไรวะ
โอ้โหโอ้โหเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลยกูวิ่งแล้ว โอ้ยยังไม่เสวนทางกันเมื่อกี้อะตลกไอสัตว์
กูเถื่อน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 อุ้ยสัส
โอ้โห มึงโดนเมียมึงตบมาเนี่ยกูเพิ่งรู้ว่ามึงโดนเมียมึงตบ
น้อยมันก็ไม่รอด
อย่างน้อยกูก็ได้ยิน อย่างน้อยอ่ะกูก็รอดด้วยมึงก็รู้ ถึงรู้ว่าไฟมันร้อนแต่ยังจะยอมเล่นกับไฟกูไม่รู้ ว่ากูอยู่ที่ไหนกูอยู่ที่ไหน ความลับ อยู่ที่ไหนกูไม่บอกกูไม่บอกกูไม่บอก
ไม่รู้เลือดกูหมื่นกว่า ไม่รู้
เออ
ไม่
เออ
ไม่
ทำไมมันรู้ดีจัง ไม่ให้มันขึ้นมาหรอก มันขึ้นนะฮะกูไม่ให้มันขึ้นอ่ะ มาดีมาดีมาดี มาดีมาดี คู่เลยเป็นไง
ทำไมจบ
อะไรยังไง แค่นี้เหรอแค่นี้เหรอพวกกระจอกกระจอกอะ อะไรแค่นี้เหรอแค่นี้เหรอฮะมีดีแค่นี้เหรอ มัมมี่เลือดเยอะไปไหมเนี่ย เลือดเป็นหมื่นนะมัมมี่อะเมื่อกี้ เป็นที ไม่ทันกูแล้วใครมาตะดึงตะดึงตะดึงเฟสมาเนี่ยฮะ โอ้โหเรามาดูมัมมี่กันนะมัมมี่โคโยตี้นะโอ้โหตืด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 อู้
ใคร
ตูดูดูตูดูดูตูดูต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 ูโอ้โหมัมมี่เป็นฝูงเลย
ไอ้สัส
เหยียดแค่ยังรอครับ
ไอ้เหี้ยไอ้พวกนี้แม่งก็ชอบบังหน้ากูจังนะ
ช่วยกูด้วยอีสัส
โอ้ แม่งจะวิ่งก็ตัดหน้ากูตัดหัวคุย
ไหว
คุยเลยมึง
ถ้าเกิดเราจะเน้นหนีเราต้องเอาบอมคู่มาเล่นนะ จะเน้นหนีเดี๋ยว
อย่าให้กูรอดนะมึง หอ
โคโยตี้เว้ย เอามีดมาเล่นดิ
หอ
อยู่ลาบอยู่ลาบ
ได้ป่ะได้ป่ะเอาไม่ให้ไม่ยิงว่ะ
เชื่อเหมือนว่ากูเจออะไร
เอ้ยเหี้ยสัตว์ พวกแกไอ้เหี้ยมึงจะปาแฟดทำควยอะไรเนี่ย
ไม่รู้สิ
อะไรอะไรอะไรปิ้วก่อนปิ้วก่อนปิ้วไปปิ้วไป
ไหลเลือดกู30,000
เอาเรื่องมึง30,000ก็ปิ้วไปก่อนไงบอกกูเอาแค่นี้ไงสัตว์
เฮียไอ้กูอยู่หลังมึง
ทันกูเหรอมึงทันกูเหรอมึงทันกูเหรอ
กูทันมึงกันแล้วกันไหน
มึงตบกูโดนอ่ะมึงตบกูโดนอ่ะมึงตบกูโดนอ่ะสัตว์
ไม่อย่างว่าตกกูก็ตกคน
สัตว์มึงตบกูโดนอ่ะ
แม่งเป็นมัมมี่แม่งออกไปคนหนึ่งอะกูงานหนักเลย
งานหนักไงเจอโจทย์ไว้เจอโจทย์ เอ้ย
เอ้ย
ไม่ได้แดกกูหรอกครับมึงอะไรกับกูเนี่ย
นี่ก่อน
มึงอะไรกับกู มึงอะไรกับหัวแค่
ก่อนก็
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหดูมัมมี่เลือดตั้ง20,000ไอ้เหี้ย
แยกต่อขา
เหี้ยละหมวดไอ้หมวด
กู 30,000แล้ว
มัมมี่คลาสสิกอะเฮ้ยเท่าไหร่วะหน่วย10 ร้อยพันหมื่น
แสนล้าน
26,000อะเลือด
แม่งกูยอมเลยเนี่ย
ตายหมู่เลยครับฆาตกรรมหมู่กันเลยทีเดียวเว้ยเหี้ย โอ้ยเหี้ย
อุ้ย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 ฆาตกรรม
ฆาตกรรมหมู่เหี้ย
แม่งเสียงด้วย
โอ้ยแต่เราอ่ะ
ฆาตกรรมหมู่ไงเข้าใจปะโอ้ยไอ้เหี้ยนี่ไงไอ้เหี้ยนี่โปรไอ้วิชัยคนดีนะฮะเดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลกันนะให้ทำการเจมแบนนะ เห็นปะวิชัยคนดีนะฮะ รหัสตัวละครนะฮะ4454204นะฮะ4454204นะฮะมันโปรนะฮะโอเค
หอ
หอก็หอไงใช่ปะ วิชัยการโปรอะเดี๋ยวแบน <laughs> โอเคนะครับเราให้ดูนะ เตอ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  เราเจอมีด กูยังไม่มีมีดทองเลย เฮ้ยทำไมมันตายไวจังวะ เฮ้ยเดี๋ยวใครแม่งตามหลังกู
ยิงหัวน่ะสิ
ตามกูทันนะ เหี้ยตามกูทันนะตามกูทันนะ อ๋อตามกูทันนะ ตามกูทันเหรอมึงตามกูทันเหรอกูบอกมึงแล้วเหี้ย ไอ้เหี้ยโดนเลยตามกูทันนะ ตามกูทันนะตามกูทันเหรอ
มาช่วยแล้วเพื่อน
มาเลยเพื่อน ตามกูทันเหรอมึงตามกูทันเหรอ
เตรียมพร้อมยิงนะเพื่อน
เดี๋ยวกระหน่ำนะมึงมาผิดที่ผิดทางนะ กูเก็บไว้กูเหลือคนเดียวไงไม่ถ้าเกิดกูเหลือคนเดียวอ่ะกูไม่จะเอ้ย
เฮียเฮียเฮียมันไม่เป็นเฮียเฮียเฮีย
ที่มัมมี่ไม่เป็นเหี้ยอะไรมาเป็นด้อยเลย เพื่อนระวังเพื่อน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 
หัวแตกหัวแตกเน้นหัวแตกหัวแตกหัวแตกสิ
เลือดมันเยอะเลือดมันตั้ง20,000นะเชื่อกูดิเมื่อกี้กูก็เป็นมัมมี่
20,000ก็20,000เลยครับ เล็งหัวไว้มันจะยากอะไรล่ะ
โอ้โหเด็ดโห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 ดใช้ได้ แล้วเมียมึงอยู่ไหนเนี่ย
ตายห่า
เมียมึงยังไม่ตายนะเว้ย
ไม่อยู่กับคนกลุ่ม
เฮ้ยเหี้ยมัมมี่โอ้กูหล่นไอ้เหี้ยแล้วมัมมี่ก็ขึ้นไปหามึงอะ แล้วกูก็เจอมัมมี่ด้วย
เฮ้ยลงลงลงสัตว์ลง
กูลงนานแล้วไอ้เหี้ยกูไม่หล่นเฮ้ยเฮ้ย พี่ชายคนดีพี่ชายคนดีโปโอ้ยอย่าฆ่ากูไม่กูกลัวโปโอ้ ไม่ โอ้โหดูมันกระโดดโอ้โหวันดีโคโยตี้
กูบอกว่าอย่าพูด
โอ้โค โยตี้ทุกคนสวัสดีครับโอ้โหตื่นตื่นตื่น โอเคโอเคครับเมื่อกี้โฟลเดอร์แม่งเต็มนะเป็นอะไรที่จังไรมากอุ้ยเหี้ยไอสัตว์ เดี๋ยวกูอ่านคลิปใหม่ๆแม่งแหลกอุ้ยเหี้ย
ไม่ได้แล้ว
ไอสัตว์กูแหลกนะมึงอย่าให้กูอันนี้นะเว้ยเมื่อกี้โฟลเดอร์แม่งเต็มนะเว้ยจะบอกให้ ไอเหี้ยแม่งบังกูจังเลยกูแม่งกระตุกเนี่ย โฟลเดอร์แม่งเต็ม <laughs>
พ่อตาย
พ่อกูยังไม่ตายพ่อกูนั่งดูทีวีอยู่
ล่ะ พ่อไม่ได้อยู่บ้านไม่ใช่เหรอ
เออก็พ่อกูนั่งดูทีวีอยู่กูเพิ่งโทรหาพ่อแหละ
เหรอ
เออ
พ่ออะไรกูขอคุยหน่อย
เอาแป๊บเดียวกูกระโดดได้เลยเว้ยมัมมี่แม่งโหดว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวแม่งมาอยู่ตรงนี้เว้ย
เออแม่งไปอยู่ตรงที่ที่เขาไม่อยู่ดีกว่า
ที่แบบเรามีคัมภีร์แล้วเรากระโดดถึงอ่ะ เนี่ยกระโดดถึงอ่ะเจ็ดเคยังรอ
เดี๋ยวรู้เลยนะมึง
เจ็ดเคยังรอ คอมไบเมาส์ก็ไวปะไอ้เหี้ย
ดูถ้ามันไม่โป๊ก็มาหาไม่ได้ครับ ไม่บัง
ไอวิชัยการช่างอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ปล่อยคนไม่ชนะไปเว้ยเดี๋ยวรอบหน้าเราชนะแน่นอน ก่อนจบแม่งจะมีเหรอวะ
มึงฆ่าเพื่อนแท้ของกูไป
โอ้ยเหี้ย
เร็วเพื่อน
นะเพื่อน
ด้วยความเร็วสูง
ความเร็วสูงเลยเพื่อน
เราตามนายอยู่
แล้วไง ก็ขอบอกนะฮะคนที่มีคัมภีร์และใส่เซตเฟียร์ไม่ได้โปรนะครับผม มันจะกระโดดถึงนะฮะแต่มันต้องใช้เวลานะ มึงเป็นเหรอเพื่อน แต่กูเจอคนเป็นเหรอไอ้สัตว์ พ่อมึงตายเมียมึงฟันกูอะ
เหี้ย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 รอบนี้กูไม่ไหว
วิชัยเป็นโปรเนี่ย วิชัยเป็นโปรไอ้สัตว์ เย็นชิบหายเลย
นี่เราจะมาดูการถ่ายทอดสดการโกนหนวดลงที่
คนอวดผีอะเคยดูว่า กูแม่งแหลกเลยแม่งย้ายที เอ้า อ๋อถ้าเรายิงหัวนัดเดียวแม่งจะตายเว้ย มันบอกว่าลงหมาอ่ะ เดี๋ยวผมขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับพอดีแม่งอะไรแม่งเต็มนะฮะเดี๋ยวขอ ยิงหัวนัดเดียวยิงหัวนัดเดียวแม่งตายเลยเมื่อกี้ <coughs> กูรู้ละ เดี๋ยวกูจะลองยิงหัวแม่งเลย
ถามตรงเต็ง
ยิงหัวยิงหัว ยิงหัวนัดเดียวตายยิงหัวนัดเดียวตาย
เดี๋ยวกูขอไป หมาเนื้อ
เอามึงไปมาแล้วอ่ะ งั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะพอดีแม่งไฟล์อัดคลิปแม่งเต็มนะโอเคสุดยอดมาก ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับผม